แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตไทม์ไลน์หรือตารางการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ โดยรัฐเพิ่มเงินเข้าโครงการอีก 4 โครงการ มีคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้เพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เพิ่มกำลังซื้อกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเราชนะเดิมนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจทันข่าวประกันสังคม และแน่นอนก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาดูรายละเอียดหรือไทม์ไลน์การโอนเงิน หรือตารางสรุปการโอนเงิน กับ 4 โครงการของรัฐนะคะ ไปที่โครงการคนละครึ่ง เพิ่มวงเงินอีก 1,500 บาทเป็นรอบที่ 3 ทบรวมยอดเดิมเป็น 4,500 บาทตลอดโครงการ เงินเข้าในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 โดยให้ใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 และสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ให้รีบลงทะเบียนด่วนนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงเหลือสิทธิ์ให้ท่านได้ลงอยู่นะคะ ไม่แน่บ่ายนี้หรือเย็นนี้อาจจะเต็มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบแล้ว ลงทะเบียนหลังวันที่ 1 พฤศจิกายน ถ้าหากสิทธิ์ยังคงเหลือนะคะ รับทีเดียวเลยรวดเดียวเลย 4,500 บาทนะคะ ไปที่โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ เพิ่มยอดเงินคืน e-voucher เป็น 10,000 บาท โดยต้องใช้จ่ายระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 64 1 ถึง 40,000 บาทแรกรับคืนเงิน 10% ไม่เกิน 4,000 บาท 4 ถึง 80,000 บาทหลังนะคะ รับเงินคืน 15% ไม่เกิน 6,000 บาท หมายเหตุนะคะ ถ้าใช้ครบ 60,000 บาท ณ วันที่ 31 ตุลาคมยังสามารถใช้ต่อได้นะคะ ไปต่อที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเพิ่มกำลังซื้ออีก 300 บาท ระยะเวลา 2 เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ยอดเดิมนะคะ 200 บาท รวมเป็น 500 บาทนะคะ รวมกับวงเงินรายเดือน 200 ถึง 300 บาท ท่านจะได้รับรวมเป็น 700 ถึง 800 บาทต่อเดือนนะคะ ไปต่อที่กลุ่มพิเศษสำหรับบัตรประชาชนผู้หรือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนกัน เพิ่มวงเงินเพิ่มกำลังซื้ออีก 300 บาทระยะเวลา 2 เดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ยอดเดิม 200 บาท รวมกันเป็น 500 บาทกับอีก 300 ใหม่ 2 เดือนนะคะ และนี่ก็คือไทม์ไลน์การโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้เพิ่มกำลังซื้อแบบจุกๆส่งท้ายปลายปีกันไปเลยนะคะสำหรับ 4 โครงการจากภาครัฐ เติมเงินหรือเพิ่มเงินเข้าให้กับทุกคน อัปเดตไทม์ไลน์การเพิ่มวงเงินของโครงการรัฐ 4 โครงการนะคะ นั่นก็คือคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้เพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพิ่มกำลังซื้อกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเราชนะเดิมนะคะ